เนี่ย
อายกล้องไหมอายกล้องไหม
ไม่อาย
กล้องเป็นไร
ฮะ
กล้องเป็นไร
กล้องเป็นจุดเล็กๆ ไม่ฮา มึงจะอายทำไมกล้องเนี่ยฮะ
เอามาดู
<laughs> อายไหม
ไอ้สัตว์วิดีโอ
มึงชื่อชื่ออะไรชื่ออะไร
สัตว์กูไม่เอาเท่าวิดีโอ
โอ้ อามาดู
สัมภาษณ์ไงเหี้ย
ฮะ
เป็นไงครับคุณเป็นดีเจกาลีน่าห้องอะไรครับ
ยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้เป็นครับ
บัวไอ ห้องอะไรครับฝากได้ฝากได้
เออผมผมผมยังไม่ได้เป็นครับ
ห้องอะไรห้องอะไร
เฮ้ยขยับไปอีกแม่งหน้าใหญ่ไหมสัตว์
เออห้องหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับไง มึงเคยได้ยินเหรอกูคงรู้
มึงอายไหมเนี่ยมึงอายไหมเนี่ย
กูไม่อาย
มึงพูดอย่างนี้มึงอายไหมเนี่ย
เอาพูดมาพูดมาพูดมา
ฮะ
มึงอายไหมกูถามแค่นี้
พูดมาพูดมา
มองกล้องดิมองกล้องดิ
ฮะ
อายกูเขิน
เออ
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
มึงอายไหมเนี่ย
ตัดแต่
มองกล้อง เฮ้ยมึงจะเดียปากมึงเหี้ยเลย
มึงอัดใหม่ดิ
ฮะ
มึงอัดใหม่เถอะ
อะไรอะไร
แม่งทำให้กูไม่ให้ตั้งหลักมึงไม่ให้กูตั้งหลัก
มึงตั้งทำไมหลักอ่ะไม่ต้องตั้ง
มึงพ่อเป็นกรรมกรด้วยไงมึงต้องตั้งหลักอ่ะ
มันเป็นธรรมชาติเลยดิมันเป็นธรรมชาติเลยดิเฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไร
เอา
อะไรอะไร
เฮ้ยมึงทำอะไร
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
พลิ้วหน่อยพลิ้วหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะเป็นดีเจต้องผิวดิเฮ้ย
เออเจนต้องพิว
เฮ้ยมันไม่มันมันมันยังไม่ถึงเวลาก็ให้ก่อน
เฮ้ยขอมุกสักมุกมุกสักมุกอ่ะ
ฮะ
มุกสักมุกดิ
มุกสักมุก
ขอมุกสักมุก
ขอขอมุกทั้งมุก
โอเค
มุกเด็ดๆนะ
อ่ะ
ไม่เป็นอีกแล้วมึงดูกูจะได้กูจะได้มุกเด็ดให้ดู
คุณเห็นไหมเห็นเดี๋ยวกูเล่น ไม่ต้องไม่ต้อง
นี่
ไม่ต้องเพื่อนไม่ต้อง
มุกเด็ดเห็นไหมล่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยมุกมุกมุกเด็ดมากๆมุกเด็ดมากๆ
มุกเด็ดมากๆเด็ดฟันไหม
มุกเด็ดมากๆดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เด็ดมากๆเหรอ
เด็ดมากตรงนี้ดิ เอ้ย
เดี๋ยว
กูว่ามุกกูว่ามุกสองหอจะฮากว่านะ
นี่แม่งกูว่าอัดใหม่ถ่ายถามมันดีๆเถอะ
ถามอีกเอาไหมไหมเอาไหมถามอีกเลย
กูว่ามุกสองหอจะฮากว่านะ
พอละ